เด็กครับผมวันนี้ยังมาอยู่กับ เอซี Gamer และชูและ
และชูกา Gamer
เอซ่า เดี๋ยวบางเยี่ยมีสองคนกูสับสน คือมันมีสองคนอ่ะเนาะกูก็ต้องสับสนในการระเบียบ ของนู้นมีอะไรไหมมีโอเค
มันเปิดเพลงด้วย
เอ้ย โอเคล่วงหนึ่งแล้วมึงก็เอาคิวกูพอ
มึงมานะ คือ ไอ้ตาลของมีของให้ไหม
ของไม่มีเลย มีแต่ชุดอะชุดหนังอะ
โอ้โหอย่าเลย
เอ้ยเอ้ยกูมีล็อตกูมีล็อต
เนี่ยกูมา
เอาป่ะ
ดูเกาะนี้ แป๊บนึง มีเสื้ออะไรให้บ้างวะ
ไม่มีมีเสื้อหนังอะ
ไปไปไป go go go
กูบอกให้
ขอกล่อง
โดโด
ขอเปิด
ของโดโดไปหมดของโดโดไป
ขอ ไอ้ตาลมาเอาหมวกตาล
โอ้ยหมอย ตันตันตัน
ตามมา
โอเค what the fuck เอ้ยกูเข้ากูไปแล้ว พ่อกูตายเหี้ย
ไม่กูมีขวานอยู่
เฮ้ยลงมาข้างล่าง
กำลังไป
โอ้
ตาลนี้ไป
โอเค
ตาย
ตายเหรอ
มันอะ
โอเค
มีชุดอะไรให้บ้างไหม
เอาปะ ก็ดาบกูไม่มีเว้ย
นั่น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  เรามาเป็นทีมเว้ยเรามาลุม
บินไปเอ๊ะไม่บินอีก what the fuck
กูอยากได้เสื้อตาหลัง
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยรอดกูรอดกูรอด
ระวังมันขุด
กูบุกมาแล้วกูบุกมาแล้วโอเค โคตรโหด
สองตาสองตาเหอะ
เฮียคลิปแม่งสั้นใช่ไหม โอเคเอามาต่อในเกมที่สองเลยแล้วผม ตามเมื่อกี้ของเมื่อกี้
อะไร
แพ้หลายรอบมากบอกเลย กูมีดาบมึงเอาไหม โอ้ติดอีกที่ไหน
โอ้โห
ตาย
มันตายยัง
ตาย เดี๋ยวมาล่า
ไปตาน
ไอ้เยี่ยม poison อีพ่อกูตาย poison
แล้วมึงโดดไปทำไม
the fuck ไม่รู้ไงว่ามันปา poison
กูเนี่ยป่า มึงอะโดดทำไม
ไม่รู้อ่ะ รู้ทำไม่ถึงกัน
ตายมึงดูกูไว้
โอเคเริ่มแล้ว
เนี่ยมึงดูกูไว้
เออ โอเคกูจะดูมึง
นี่
กูจะ
วิธี
ดู
เป็นไงเทพไหม
แล้วมึงจะออกไหนนี่คือคำถาม
<laughs> ทุบ
เชี่ยมาก
นี่
อ๋อที่
มันคือเทคนิค
สัตว์แล้วมึงก็ให้กูติด
มึงคอยดูดาบกูไว้ตาล
ดาบแล้ว
ดาบกู บอกเลยโคตรโหด
โพห้าอยู่
ดาบชาร์ป3
ทับสามไอ้เหี้ยดาบโพห้า เหี้ย เดี๋ยวบอกคนโหดดาบโพห้า
ดาบอะไรวะโพฮะ
เหี้ย
นะไงล่ะ สวัสดีอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะฮะ
เหี้ยนะ โอเค